โผล่มาดี โผล่มาสิ อืม ตุ๋ยหรอ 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 อืม อืม ตุ๋ยหรอ ตุ๋ยหรอ โผล่มาดิ โผล่มาดิ <laughs> เกือบดาว เกือบดาว <laughs> เรานะ ไม่ใช่เขา <laughs> ยิงโดนได้ไงวะ เจ๋งจริงก็ออกจากบ้านเด้ ออกมาสิ ออกมาสิ นอนไปดีหนึ่ง เรียบร้อย หนึ่งตัว หนีทำไม หนีทำไม หืม <laughs> ไม่จริงนี่ว่า ไม่จริงนี่ว่า เออ เป็นไงวะ สงสัยมาชุบแน่เลย ข้างหน้า ข้างหน้า ใส่กันนัวเลย นี่แน่ นั่นแน่ <laughs> จะไปชุบ จะไปชุบ <laughs> รู้นะว่านายคิดอะไรอยู่ ชุบลงมา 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 <laughs> ชุบลงมาสิ กลัวที่ไหนล่ะ อุ๊ย ตัวนี้ขี่รถมา เอาระเบิดไปกิน เอาขี่รถหนีเฉย มาแย่เหรอ <laughs> มาแย่ มาแย่ เอา ยังไงขับรถวนไปวนมา อ้าว ไปยิงอยู่บนหัวมันเนี่ย ออกบ้านแอล โดดอย่างนี้ก็นอน <laughs> แดงเถือก <laughs> อะไร อะไร จะวิ่งไปชุบหรอ จะวิ่งไปชุบหรอ เกือบ เกือบ ลากเร็วไปนิด <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย โอ้ย หัวรุมมาตุ้มไปหมด ตึงเกิน อ้าว ลืมไปเราไม่มีคนชุบ <laughs> ซื้อไอ้วอลก็ได้วะ